สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูเกี๊ยวยักษ์ต้มยำโคตรแซ่บมาแล้วค่ะ เมนูเดือดเดือดน่าทานมาก เจ๊ขอบอกเลยนะว่าเมนูนี้จัดว่าแซ่บสดร้อนร้อนโล่งคอสุดๆ แถมเกี๊ยวหมูเด้งชิ้นใหญ่มาก เอาเป็นว่าเต็มคำสุดๆ ใครที่พร้อมแล้วเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้แล้วมาลงมือทำตามกันได้เลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกใส่หมูเด้งลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย น้ำมันงา ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว พริกไทยป่น เมื่อใส่ส่วนผสมทั้งหมดครบแล้วคลุกเคล้าได้เลยค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีเลยนะคะ เอาให้เข้าเนื้อกันดีเลย คลุกเคล้าไปเรื่อยๆจนเข้ากันดี เมื่อส่วนผสมหมูเด้งของเราเข้ากันดีแล้ว ต่อไปนำเกี๊ยววางตักหมูเด้งใส่ลงไป เอาให้เยอะๆได้เลยละค่ะ เอาจุกๆไปเลย จากนั้นทาน้ำเปล่ารอบๆแผ่นเกี๊ยวค่ะ ค่อยๆจับจีบให้รอบดีเลย ทำให้ครบทุกแผ่นนะคะ บอกเลยว่าเกี๊ยวยักษ์ใหญ่จัดเต็มมาก เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็นำไปเตรียมต้มกันเลยค่ะ ต่อไปตั้งหม้อเทน้ำเปล่าลงไป รอให้น้ำเริ่มร้อนดีนะคะ จากนั้นค่อยๆใส่เกี๊ยวแน่นๆของเราลงไปต้มให้สุกได้เลยนะ ใส่ลงไปต้มให้สุกดี ต้มไปเรื่อยๆจนเข้ากันดีค่ะ เมื่อสุกดีแล้วนำขึ้นมาพักไว้ก่อนได้เลย ต่อไปตั้งหม้อเทน้ำเปล่าลงไป รอให้น้ำเริ่มร้อนค่ะ ใส่ตะไคร้ลงไป ใส่ข่าลงไปค่ะ น้ำตาลทราย พริกแดงจินดาโขลก น้ำปลา พริกเผา มะนาวบีบใส่ลงไปได้เลยค่ะ ใส่ได้ตามใจชอบเลย คนส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยให้เข้ากันดีได้เลย ต่อไปเทนมข้นจืดลงไป แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดอีกครั้ง คนให้เข้ากันค่ะ กลิ่นหอมมาก ตบท้ายอีกครั้งด้วยใบมะกรูด คนอีกนิดหน่อยบอกเลยว่าแซ่บซีดแน่นอนค่ะ เมื่อเสร็จส่วนผสมทั้งหมดครบแล้วไปค่ะ เตรียมจัดเสิร์ฟได้เลย จัดวางเกี๊ยวยักษ์ของเราลงไป ราดด้วยน้ำต้มยำรสแซ่บหอมถึงเครื่องเลยล่ะค่ะ ราดให้เต็มชามเลยนะ โอ้ยยิ่งเสิร์ฟในหม้อไฟด้วยแล้วเนี่ยคือปังสุดๆ เมนูที่ใครเอาไปทำตามก็ต้องติดใจแน่นอน เกี๊ยวเนื้อแน่นๆ เด้งๆ ซดกับน้ำซุปร้อนๆรสแซ่บถึงใจ เป็นใครจะไม่ชอบล่ะคะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ